มีพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า อสาเร สารมติโน สาเรจาสารทัสสิโน ชนเหล่าใดเข้าใจสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ และเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ เตสารังนาทิคัจฉันติ มิจฉาสังกปะโคจรา ชนเหล่านั้นมีความดำริผิดเป็นอารมณ์ ย่อมไม่ประสบสิ่งที่เป็นสาระ คนที่เห็นอะไรผิดไปจากความเป็นจริง ซึ่งคนทั่วไปและวิญญูชนทั้งหลาย ยอมรับว่าเป็นอย่างนั้นจริง ด้วยอำนาจของความคิดที่ผิดผิด ท่านเรียกผู้นั้นว่า คนเห็นผิด หรือมิจฉาทิฏฐิบุคคล เช่น คนที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นดำเป็นขาว เห็นว่าบุญบาปไม่มี นรกสวรรค์ไม่มี บุญคุณของพ่อแม่ไม่มีเป็นต้น คนที่เห็นอย่างนี้แหละ เรียกว่าคนเห็นผิด ตัวอย่างเช่นในทางโลก คนทั่วไปเขาเห็นว่า ความขยัน อดทน ความมัธยัสถ์ การทำมาหากินโดยสุจริต เป็นความดี เป็นสาระแก่นสารของชีวิต แต่คนเห็นผิดกลับเห็นว่า มือใครยาวสาวได้สาวเอา ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นเรื่องของคนโง่ ทำให้เจริญเติบโตช้า สู้รวยทางลัดไม่ได้เป็นต้น หรือในทางธรรมท่านว่าศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะนิพพาน เป็นสาระที่สำคัญของมนุษย์ แต่คนเห็นผิดกลับเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนงมงาย เป็นเรื่องของคนหมดกิเลสแล้ว เป็นเรื่องเหลวไหลลวงโลก ซึ่งทำให้สังคมบ้านเมืองอ่อนแอตกต่ำ ทำให้คนยากจนเพราะเสียเวลาไปกับการปฏิบัติตามเรื่องเหล่านี้เป็นต้น คนเห็น คนเห็นผิดมักเข้าใจสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ เห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระอย่างนี้เสมอ ดังนั้น คนเห็นผิดจึงดำรินึกคิดแต่เรื่องการแสวงหาความสุขทางเนื้อหนัง เรื่องปากท้อง เรื่องพยาบาทอาฆาตแค้น เรื่องเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบกัน เพื่อสนองความต้องการของตนเป็นปกติวิสัย เขาจึงไม่ประสบสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารจริงๆของชีวิต ไม่ประสบความสุขสงบทางใจ ซึ่งเป็นสุดยอดของความสุขในชีวิตได้เลย มีแต่จะเกิดเป็นทุกข์ ความวิตกกังวล ความหวาดระแวง ความไม่พอใจ หรือความฟุ้งซ่านร่ำไป แม้ในยามหลับก็นอนสะดุ้งผวา หลับตาลงไม่ค่อยได้ ทั้งที่ได้รับผลอย่างนี้ เขาก็ยังไม่ได้สติว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากความเห็นผิดของตนมาแต่แรก บางครั้งก็พอใจเพียงความสุข ความมั่งคั่งร่ำรวย หรือความสำเร็จผลเป็นครั้งคราว โดยเห็นว่านี่แหละคือความสุขของชีวิต คนที่มีความเห็นผิดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ย่อมคิด ย่อมเห็นอะไรผิดๆไปได้อย่างนี้เสมอ คนเราอาจเห็นกงจักรเป็นดอกบัวไปได้ อาจมองอะไรตรงข้ามกับที่วิญญูชนทั้งหลายมองไปได้ ด้วยอำนาจของความเห็นผิด แต่ไม่ได้รับความทุกข์ ได้รับความเดือดร้อนขึ้น หรือเมื่อมีใครมาเตือนใจให้รู้ว่าตนกำลังหลงทางไป หากได้สติรู้สึกตัว แล้วปล่อยวางความเห็นผิด หรือละทิ้งการกระทำที่ผิดๆนั้นเสียได้ ก็สามารถจะประสบสิ่งที่เป็นสาระที่แท้จริงได้ เหมือนจันทร์เพ็ญที่ถูกเมฆดำบดบังอยู่ หากเคลื่อนตัวพ้นจากเมฆนั้นได้แล้ว ความงดงามและความสว่างไสวก็จะปรากฏขึ้น หากยังไม่รู้สึกตัวก็ต้องปล่อยให้เขาเป็นไปตามยถากรรม เพราะฉะนั้นความคิดความเห็นของคนนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ต้องพยายามสร้างปัญญาให้เกิดมี จึงจะมองเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระจริงๆ มองเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระ สิ่งที่มีโทษมีภัยว่าเป็นสิ่งที่มีโทษมีภัยไม่เป็นสาระจริงๆ หากมองได้ถูกต้องตามความเป็นจริงอย่างนี้ ย่อมประสบสิ่งที่เป็นสาระ ทั้งในคดีโลก ทั้งในคดีธรรม ขอเจริญพร